นักกีฬาขวาหัน ครับ คณะคุณครูเชิญเข้ามาข้างในได้นะครับ คณะคุณครูนะครับ ลำดับถัดไปนะครับ จะเป็นการวิ่งคบเพลิงนะครับ จากนักกีฬาดีเด่นของโรงเรียนนะครับ
เป็นลมแท้ๆ จะสิล้มทั้งยืน
นะครับ ประวัตินักกีฬาวิ่งคบเพลิงนะครับ เด็กชายทัศกร นามเสานะครับ เกิดเมื่อวันที่ 14 มีนาคม พุทธศักราช 2554 นะครับ ปัจจุบันนะครับ อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 174 หมู่ 3 นะครับ บ้านนาน้อย ตำบลเหล่าพัฒนา อำเภอนาหว้า จังหวัดนครพนมนะครับ บิดาชื่อนายวันดี นามเสา มารดาชื่อนางสุพรรษา เฟื่องไทยนะครับ ประวัติการศึกษา จบระดับชั้นประถมศึกษา โรงเรียนบ้านนาน้อยนะครับ ปัจจุบันนะครับกำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนบ้านนาน้อยนะครับ ประวัติด้านกีฬานะครับ เด็กชายทัศกร นามเสานะครับ เป็นนักเรียนที่มีความสามารถทางด้านกีฬาหลายชนิดนะครับ ซึ่งก็ได้รับรางวัลมากมายนะครับ รางวัลชนะเลิศนะครับ อันดับ 1 นะครับ กีฬาฟุตซอลระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับ ระดับเขตพื้นที่การศึกษานะครับ พุทธศักราช 2567 นะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 3 กีฬาฟุตซอลระดับมัธยมศึกษานะครับ ระดับเขตพื้นที่นะครับ ในปีพุทธศักราช 2566 นะครับ รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 นะครับ กีฬาฟุตบอลมัธยมระดับกลุ่มเครือข่ายเซียวเหล่าพัฒนานะครับ รางวัลชนะเลิศอันดับ 1 กีฬาวอลเลย์บอลนะครับ ระดับกลุ่มเครือข่ายเซียวเหล่าพัฒนานะครับ สิ้นไปนะครับสำหรับการวิ่งคบเพลิง ในลำดับถัดไปนะครับ จะได้เรียนเชิญนะครับ นักกีฬาอาวุโสนะครับ รบกวนนะครับ รบกวนขอแท่นนะครับ ขอแท่นนะครับ ประวัตินะครับนักกีฬาอาวุโสนะครับนายสมคิดขันธชานะครับเกิดเมื่อวันที่ 2 ธันวาคมนะครับพุทธศักราช 2510 ปัจจุบันนะครับ อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 29 หมู่ 12 ตำบลบ้านข่าอำเภอ ศรีสงครามนะครับจังหวัดนครพนม ประวัติการศึกษานะครับ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านข่า ระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้นโรงเรียนบ้านอากาศอำนวยศึกษานะครับ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายโรงเรียนปิยมหาราชาลัยนะครับ ระดับปริญญานะครับ ปริญญาตรีศิลปศาสตร์บัณฑิตภาษาอังกฤษธุรกิจนะครับสถาบันราชภัฏสกลนคร พุทธศาสตร์บัณฑิตภาษาอังกฤษนะครับราชภัฏสกลนคร บัณฑิตศึกษามหาวิทยาลัยมหาสารคาม จบการศึกษาศึกษาศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เข้ารับราชการครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านบุญทัน อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับคุณครูคศ1โรงเรียนบ้านโพนจานอำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม คุณครูคศ1โรงเรียนบ้านนาน้อย อำเภอนาว่าจังหวัดนครพนมจนถึงปัจจุบันนะครับ ประวัติด้านกีฬานะครับ เล่นกีฬานะครับหลายชนิดนะครับแล้วก็ระดับที่เด่นชัดบาสเกตบอลนะครับในระดับม.ต้นนะครับแล้วก็วอลเลย์บอล ระดับม.ปลายนะครับ
นักกีฬากล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า นายสมคิดขันธชา ขอประกาศไว้ณที่นี้ว่า ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
คือนักกีฬาสมัครเล่น
คือนักกีฬาสมัครเล่น
และขอปฏิญาณตนว่า
และขอปฏิญาณตนว่า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะแข่งขันกีฬา
จะแข่งขันกีฬา
ด้วยน้ำใจนักกีฬา อันแท้จริง
ครับ คุณท่านนักกีฬาอาวุโสในวันนี้นะครับ นักกีฬาเข้าไปประจำที่ได้นะครับ นะครับก็ จบลงไปเสร็จสิ้นลงไปในกับสำหรับพิธีเปิดนะครับในวันนี้นะครับ ในลำดับถัดไปก็จะให้นักกีฬานะครับ แต่ละสีเคลื่อนขบวนได้เลยนะครับ
ก็ขอต้อนรับนะคะแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานพิธีเปิดกีฬานะคะนาน้อยเกมของเราประจำปีพุทธศักราช 2568 นะคะนำทีมโดยนะคะท่าน อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนของเรานะคะท่านสมเชษฐ์วงศาเนานะคะขณะนี้ท่านประธานในพิธีก็ได้เดินทางกลับไปแล้ว